สวัสดีครับพี่ดาวมนุษย์ครับแล้วก็ผู้ชมทางช่องสุวรรณภูมิครับกลับมาพบกับผมครับจุยชูตติ้งครับประจำการอยู่ด้านนอกนะครับซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของมงกุฎเพชรกันนะครับซึ่งมีปัญหาครับจากการล็อกสเปคนะครับในเรื่องของเหรียญทองครับซึ่งวันนี้ไปร้องเรียนกับทางท่านประธานโอลิมปิกครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับเตรียมเชิญนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นเข้าชี้แจงประเด็นล็อกผลการแข่งขันกีฬาซีเกมให้ชาติอื่นหลังได้รับการร้องเรียนจากทางเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์ชื่อดังหลังจากที่มงกุฎเพชรนะครับได้เพียงแค่เหรียญเงินในมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกม วันนี้ครับทางเสี่ยโบ๊ทครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับโปรโมเตอร์มวยค่ายเพชรยินดีพร้อมด้วยมงกุฎเพชรเพชรพาวฟ้าครับหรืออลิสลานุ่นเอียดนักชกสาว ทีมชาติไทยนะครับที่เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาซีเกมเข้าพบผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมครับกรณีที่มงกุฎเพชรรวมถึงนักชกไทยครับหลายคนแพ้คะแนน แบบค้านสายตาครับทำให้ถูกมองว่ามีการล็อกผลและโดนแบ่งเหรียญกีฬามวยไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ผ่านมาโดยมีดรสุวรรณาศิลปอาชารองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคุณธนาชัยประสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะหัวหน้านักกีฬาทีมชาติไทยชุดซีเกมร่วมรับฟังด้วยท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนสายกีฬาของไทยเป็นจำนวนมาก โดยประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยกล่าวว่าจากการได้รับฟังปัญหาครับของผู้เสียหายโดยเฉพาะตัวนักกีฬาและการได้สอบถามคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้านักกีฬาไทยที่อยู่ในเหตุการณ์และได้อยู่ร่วมกับผู้แทนจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ที่เข้าไปสังเกตการณ์และรับชมการแข่งขันด้วยรวมถึงเสียงสะท้อนจากผู้สื่อข่าวและแฟนกีฬามวยไทยก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจนักกีฬาและรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่น่าถูกต้องหลายเรื่องและในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่ไม่ได้ดูแลแค่การจัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมทำการแข่งขันแต่ยังต้องดูแลนักกีฬาก่อนและหลังการแข่งขันในส่วนที่สามารถเป็นปากเสียงและเป็นที่พึ่งให้กับนักกีฬาดูแลเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับนักกีฬาด้วย อย่างไรก็ตามครับหลังจากเข้าสู่ปีใหม่ครับในช่วงของสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมตนจะทำหนังสือเชิญนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเข้ามาชี้แจงในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างและจะแก้ไขกันอย่างไรทำอย่างไรกันต่อไปแน่นอนว่าครับขณะนี้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันหรือทำอะไรได้มากกว่านี้แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องนี้ต้องมีการแก้ไขให้ถูกต้องให้กระจ่างเพื่อที่จะให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกโดยเฉพาะนะครับในกีฬามวยไทยกีฬาที่เรามีความหวังและผลักดันให้ถึงโอลิมปิกเกมซึ่งขนาด ตัวแทนจาก ไอ โอ ซี ที่เข้ามานั่งดูด้วยตัวเอง เขายังบอกกับคุณธนาถึงผลการแข่งขันที่ออกมาค่อนข้างที่จะ คิดแบบว่าผิดคาดเป็นอย่างสูงนะครับ ทั้งนี้ครับนักชกไทยฟอร์มดีและชกได้ดีกว่าแต่กลับเป็นฝ่ายแพ้ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะเขาต้องนำกลับไปรายงานให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกหรือ ไอ โอ ซี นะครับ ซึ่งเป็นภาพลบต่อการแข่งขันกีฬามวยไทยอย่างแน่นอน
วันนี้ครับก็ทางคุณโบ๊ทก็มาแล้วก็พานักกีฬามาครับมงกุฎเพชรที่ทราบกันซึ่งก็มีเรื่องของว่า เอ่อเขาก็มาร้องว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็มีการล็อกเหรียญหรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือเอาเป็นว่าค้านสายตาก็แล้วกันนะครับในการตัดสินนะครับซึ่งทางผมก็รับไว้ซึ่งผมก็ได้เรียนไปแล้วว่าคณะกรรมการโอลิมปิกวันนี้ไม่ใช่ว่าแค่จะแค่เซ็นเซ็นเอกสารประทับตราส่งนักกีฬาอย่างเดียวเราก็ต้องดูแล ศักดิ์ศรีแล้วแล้วก็เกียรติภูมิของนักกีฬาด้วยนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับนักกีฬาด้วยวันนี้ก็เลยประชุมกันก็มีทางคุณเก๋ศิลปอาชาซึ่งดูแลทางด้าน safeguarding มาร่วมประชุมด้วยแล้วก็คุณธนา ชัยประสิทธิ์ในฐานะเป็นรองเลขาเป็นรองประธานโอลิมปิกก็มาด้วยนะครับคุณเก๋ก็เป็นรองประธานโอลิมปิกก็มาด้วยกันก็มาฟังเรื่องเรื่องเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ก็รับเอาไว้แล้วก็จะไปดำเนินการต่อก็ถามว่าจะดำเนินจะดำเนินการอย่างไรนะครับสิ่งที่จะดำเนินการก็คือว่า เราก็จะเชิญท่านนายกสมาคม มวยไทยสมัครเล่นมาพูดคุยนะครับก็อยากจะเรียนเชิญท่านมามาหารือว่ามันมีเรื่องแบบนี้นะครับอะไรจริงอะไรเท็จนะครับแล้วจะแก้ไขยังไงนะครับจะเดินหน้าต่อไปยังไงจะจะตรวจสอบไหมนะครับก็ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่จะทำต่อไปนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะฮะการตัดสินมันก็ก็อย่างที่เห็นกันนะครับโอเคจะให้เป็นธรรมก็คือว่าไม่ได้ทุกคนมองว่าค้านสายตาแต่ผม ผมดูแล้วก็หลายๆคนดูแล้วแม้แต่บนณวัน แข่งเนี่ยก็ได้ยินเสียงโฮนะครับตอนนี้ผลออกมานะครับอันนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่อย่างสมมติถ้าเป็นสหพันธ์เทควันโดโลกเนี่ยถ้าไปร้องเขาเขาก็จะต้องมีมาตรการในการ แก้ไขนะครับหรือว่าตรวจสอบครับแล้วก็ที่มันมีที่มันมีสาระสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับคือทางคุณธนาชัยประสิทธิ์ ท่านรองประธานเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแล้วก็บอกแล้วก็บอกว่านั่งอยู่กับ ทาง ไอ โอ ซี นะครับเป็นเป็นตัวแทน ไอ โอ ซี ที่มาสังเกตการณ์ นะครับมาดูการแข่งขันแล้วทาง ไอ โอ ซี ตัวแทนวันนั้นเนี่ยก็พูดกับคุณธนาว่าอ้าวทำไมผลมันเป็นอย่างนี้ก็มันก็เห็นชัดๆอยู่ว่าทาง คนไทยชนะแล้วทำไมกลายเป็นแพ้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพออกไปตรงนี้นะครับที่ไปถึง ไอ โอ ซี ที่เขาจะต้องไปรายงานต่อเขาก็จะต้องรายงานแบบนี้นะครับว่ามันควรจะออก อย่างนี้แต่มันออกอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นคำถามเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้มันก็มี impact ในเชิงลบกับกีฬา มวยไทยของเรานะครับอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะต้องเชิญทางท่านศักดิ์ชัยทัพสุวรรณครับมา หารือกันนะครับซึ่งจะทำในต้นปีหน้าเพราะนี่ก็จะสิ้นปีแล้วนะฮะอาจจะก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดครับ
ในขณะที่ทางเสี่ยโบ๊ทครับกล่าวว่าการพานักกีฬาเข้าพบประธานคณะกรรมการปีกในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการแสดงจุดยืนของตนและนักกีฬาที่ไม่ยอมรับในผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นในกีฬาซีเกมครั้งนี้ แม้การแข่งขันจะจบลงไปแล้ว แต่ตนก็ต้องเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนักกีฬาเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และในกรณีที่นี้ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลง ระบบการจัดการการบริหารของสมาคมกีฬามวยไทย ซึ่งขณะนี้กลายเป็น กีฬาที่ให้ต่างชาติเข้ามาเป็นเจ้าของครอบงำอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่การจัดการแข่งขันมวยไทยนานาชาติยังต้องไปขออนุญาตจากสหพันธ์มวยไทยนานาชาติที่มีประธานเป็นชาวต่างชาติ ทั้งๆที่มวยไทยเป็นกีฬาของประจำชาติไทย มันคือความน่าสงสารครับอย่างหนึ่งที่ทางสมาคมมวยไทยสมัครเล่นของไทยครับแต่ถูกต่างชาติเข้ามาครอบงำมันเป็นเรื่อง ที่ถึงเวลาแล้วครับที่จะเรียกร้องให้พวกเขาออกมาช่วยกันมีพลังอำนาจด้านไหนก็ช่วยกันครับแก้ไขสิ่งนี้เพื่ออนาคตต่อไปของวงการมวยไทยของเรา
พี่มนต์ศิวิกรนะครับ ที่กรุณากับผมแล้วก็น้องเนยนะครับได้ ให้เข้ามาร้องเรียนนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับซีเกมครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ ในส่วนตัวเองก็ มีหน้าที่ที่ต้องปกป้องนะครับนักมวยในสังกัด เพราะว่า นักมวยในสังกัดสังกัดของเราโดนกระทำจริงๆนะครับ แล้วก็ยังยืนยันคำเดิมว่า โดนโกงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มั่นใจว่าการงานครั้งนี้ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแน่ๆ ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลจะออกมาเป็นอย่างไร อย่างน้อยๆก็ได้มี action จากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยที่เข้ามาช่วยเหลือเราตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือมันถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบโครงสร้าง ของสมาคมมวยไทยสมัครเล่นได้แล้วนะครับ มันเน่าเฟะมานานแล้วครับ มันถึงเวลาที่เราต้อง ต้องเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับสังคมวงการมวยไทยให้มันเจริญก้าวหน้ามากไปกว่านี้ ครับ ถ้าเรื่องแค่นี้เรายังแก้ไขไม่ได้ครับ มันยังไม่นับเรื่องไปเก็บค่า sanction โปรโมเตอร์ในต่างประเทศ ยังไม่นับเรื่องของทุกอย่างที่ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของมวยไทยผ่านทางสมาคม มวยสมัครเล่นเนี่ย มันก็ผมว่าทุกเรื่องทุกราวถ้ามารวมๆกันเนี่ย มันโหดร้ายมากนะกับ การที่เราเป็นเจ้าของศิลปะประจำชาติ แต่เราไม่สามารถที่จะปกป้อง มวยไทยของเราได้เลยนะครับ เอ่อ มันคือความน่าสงสารอย่างหนึ่งที่ สมาคมนักกีสมาคมมวยไทยสมัครเล่นที่เป็นกีฬาของคนไทย แต่ถูกต่างชาติเข้ามาครอบงำเนี่ยมันมัน มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันถึงเวลาแล้วครับ ที่อยากจะเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกัน ใครที่มี อำนาจใครที่มีพลังด้านไหนช่วยกันแก้ไขสิ่งนี้เพื่อ เป็นอนาคตต่อไปให้กับมวยไทยของเราครับ
เดี๋ยวเรามาที่การแข่งขันนะครับ โดยเฉพาะครับความคืบหน้าของวงการจักรยานกันบ้างนะครับ โดยทางเสมือครับพลเอกเดชาเหมกระศรีครับรองประธานสหพันธ์ จักรยานแห่งเอเชียครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับเดินหน้าสานต่อความสำเร็จทะลุเป้าในการแข่งกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เตรียมเก็บตัวฝึกซ้อมนักปั่นทีมชาติไทยรับศึกเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่นในเดือนกันยายนปีหน้าควบคู่กับการเดินทางนะครับไปเก็บตัวฝึกซ้อมคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยทางท่านพลเอกเดชากล่าวว่าตามแผนของสมาคมครับนักปั่นทีมชาติไทยในซีเกมทั้งประเภทถนนเสือภูเขา บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing และการแข่งขันประเภทลู่จะยังคงเป็นตัวหลักครับในการมุ่งเป้าไปสู่การแข่งขันเอเชียนเกมที่ประเทศญี่ปุ่นบรรจุการแข่งขันสี่ประเภทแต่รายการแข่งขันแตกต่างกันออกไปโดยในประเภทถนนครับชิงชัยสี่เหรียญทองประกอบด้วย time trial บุคคลชายและหญิงและ road race บุคคลชายและหญิงประเภทลู่ครับชิงชัยสิบสองเหรียญทองนะครับประกอบไปด้วยทีม super suit ชายหญิงทีม sprint ชายหญิง sprint ชายหญิง keirin ชายหญิง ออมเนียนชายหญิงและก็ทาง madison ชายหญิงซึ่งประเภท บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับสองเหรียญทองครับจาก บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ชายหญิงครับแล้วก็ประเภทเสือภูเขาสองเหรียญทองใน cross country ซึ่งโอลิมปิกชายและหญิงนะครับ ซึ่งทางสมาคมครับวางนโยบายในการเตรียมความพร้อมเอเชียนเกมครั้งที่ ยี่สิบ คัดเลือกนักกีฬาอย่างเข้มข้นและต้องมีศักยภาพในระดับการลุ้นเหรียญรางวัลให้เป็นไปตามนโยบายของการกีฬาแห่งประเทศไทยและตลอดระยะเวลาตั้งแต่ต้นปีพ.ศ. สองพันสิบเก้า ไปจนถึงการแข่งขันเอเชียนเกมในเดือนกันยายนนักปั่นทีมชาติไทยครับก็ยังคงต้องเริ่มเก็บคะแนนสะสมครับสำหรับการคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ที่นครลอสแอนเจลิสในการแข่งขันระดับนานาชาติของสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ ยู ซี ไอ คู่ขนานกันไปกับการเก็บคะแนนสะสมซึ่งทำการฝึกซ้อมครับซึ่งเท่ากับว่านักปั่นทีมชาติไทยครับในแต่ละประเภทจะได้มีการทดสอบฝีเท้ากับนักปั่นชาติคู่แข่งครับในเอเชียนเกมตลอดการพัฒนาในระหว่างการเก็บตัวฝึกซ้อมรับศึกเอเชียนเกมไป ในตัวอีกด้วยอีกทางหนึ่ง ซึ่งทางท่านนายกสมาคมจักรยานครับยังกล่าวต่อว่าทีมชาติไทยครับประเภทถนนครับจะเป็นชุดแรกครับที่ประเดิมแผน สู้ศึกเอเชียนเกมครับซึ่งทางคณะผู้ฝึกสอนนำโดยทางโค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัฒน์นะครับ จะเรียกทำการเก็บตัวฝึกซ้อมชุดแรกหลังจากการแข่งขันจักรยานประเภทถนนชิงแชมป์ประเทศไทยชิงเลิศ ชิงพระราชทานครับคิงภูมิพลสนามที่หนึ่งที่เขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมปีหน้าเพื่อเตรียมการแข่งขันจักรยานยนต์ประเภทถนนชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ทีมชายครับจะต่อเนื่องไปถึงการแข่งขันทัวร์เดอไต้หวัน ต้นเดือนมีนาคมครับแล้วก็ทัวร์ออฟไทยแลนด์ สองพันยี่สิบหก ปลายเดือนมีนาครับ ครับสำหรับวันนี้ครับเวลากำหนดครับเดี๋ยวกลับไปพบกับพี่ดำอนุครับทางด้านสถานีกันครับ